เดี๋ยวเหมือนกับตอนที่เราจะขึ้นใหม่มันถึงจะโหลดขึ้นให้เรา
อืม
ตอนนี้มันยังไม่ลงเท่าไหร่
เอา สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาลองรถกันแล้วเนี่ย
เอาแล้วทีนี้
เออ
โอ
เอ้อ
ย
นี่ถ้า
อืม ไม่เป็นไรครับมีแต่คนกันเองไม่เป็นไร
เริ่มชินแล้วพี่เริ่มชินแล้วนี่ครับ
หลังจากที่หัวทิ่มนะ
<laughs>
<laughs>
เมื่อกี้พี่แกขับมาก็จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ ผ่านเทรนเนอร์นะครับผ่านเทรนเนอร์
หลังจากเทรนเนอร์แล้วนะ
<laughs> เออ
เทรนเนอร์วันโวแต่ว่ามาสอนฮีโน่
เออเป็น เออ
แต่ว่าเหมือนกัน
ไปกันได้ไปกันได้
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ไปกันได้
ไปกันได้
นี่แล้วตอนนี้เราก็ขับเกียร์รุ่นนี้อยู่นี่ ไอ้คันนี้ก็จะเป็นคัน ทาเคชิ
อืม
ทาเคชิจำ
มันเปรียบแล้วเหมือนวันโบที่ว่าเกียร์ที่มันใช้กดที่หัวใช่ไหม
อืม
ที่แบบบวกใช่ไหมพอกดไป auto ก็มีเลขบวกบวกก็เหมือนกระดิกแค่เป็นมันเป็นไฟฟ้าเอาง่ายๆมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ใช่
แค่เราแตะแตะให้มันรู้สึกว่าเราแตะมันก็ไปแล้ว
แต่วันวัวมันไม่มีคันเกียร์ใช่ไหมพี่
มีแต่มัน
มี
อ๋อ
โยกไปไงมันโยก
อ๋อ
อ่า
ไปล็อกใครล็อกมัน
อ๋อ
อ่า
เลยมันไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
โยกไปล็อก A แล้วก็ยกล็อก M อย่างเงี้ยนะ
อ๋อเหมือนรถเก๋งไปเลย
ใช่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 
เจนเจนเจน เอาง่ายๆเลยคือว่ามันอยู่ที่ยี่ห้อไหนจะออกแบบไอ้ตรงเนี้ยว่าเป็นแบบไหนแค่นั้นเองแต่ทุกอย่างก็ใช้ไฟฟ้าคุมทั้งหมด
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ไฟฟ้า
ประมาณนั้นแหละ
ไอ้นี่เราแค่นิ้วเดียว
อ่าอ่า
แหย่มัน
เราไม่รู้เราก็ถามพี่แกไง
อ่า
ไม่นี่เราใช้นิ้วแหย่ไปมันพอมันรู้สึกว่ามันกิ๊กมันก็ไปแล้ว
อ่า
ถ้าภาษาบ้านเองก็เอานิ้วซุซุไปหน่อยนึง
เราออกอยู่ ตรงไหนเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวา
หัวหัว
ขวาครับขวา
อืม
อันนี้เขาออกแบบมาก็จะขับง่ายกว่าใช่ไหม
อืม
อันนี้ขับง่ายกว่าวอลโว่ไหมถาม
ใช่ใช่ ใช่คือมันใช้ร่วมกันได้ไง
อ่า
อืม
ทั้ง manual ทั้งแบบว่าอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันอ่ะ
อ่าอ่า คือว่าไม่ต้องโยกไม่ต้องโยก
เอาทฤษฎีเดียวกันมา
ใช่ใช่
ไม่ต้องอ่า
ใช้ได้ นั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่ถ้าวอลโว่ก็คือจะอยู่ล็อกใครล็อกมันเลยอ่ะถ้า
อ่า
auto ก็ต้องผลักไปอยู่ที่ auto
อ่าอ่า
ถ้า manual ก็คือเราดึงมาที่ manual ถึงจะเล่น
อ่า
manual ได้แต่นี่คือมันร่วมกันเลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่า ZF ตัวนี้ก็จะออกแบบคันเกียร์มาให้ขับง่ายสะดวก
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
โอ้ออโต้อยู่นั่นแหละ
ใช่ auto เราก็เล่นได้
นั่นแหละ
แต่เราไม่ต้องกดแบบ
อยู่ในตำแหน่งออโต้ก็สามารถโยกได้นะ
ได้อยู่ใน auto ก็โยกได้ก็
อ่า
ถ้าแบบนี้มันก็ไม่เปลี่ยน
ดีไง นะ
ถ้ายกคันเร่งหน่อยนึงมันจะเปลี่ยนเนี่ย
ไม่ล็อกไม่ล็อก
รอบมันสูงใช่ไหม
ยอม
ทำไมไม่เปลี่ยน
กดไปจมเลย
โอ้แม่น
โอ้
มันรอรอบ
มันกดพอกระเทือนใช่ไหม
เออเองเขาเรียกอะไรมัน
อันนี้หัวหน้าเทรนเนอร์อันนี้หัวหน้าเทรนเนอร์
ยังไม่ปรับสภาพ นี่แหละเอาเลย เดี๋ยวเราเอาอีกคันหนึ่งมาลอง
<laughs> มันยังไม่ได้รอบมันไงเมื่อกี้มันยังไม่ได้รอบมัน
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เรา
ไม่มันในช่วงที่ว่าอะไรอ่ะ
เสร็จ มันจำเราไงมันจำว่าเราเคยขับ
เหมือน
นั่นแหละ
แบบไหน
วอลโว่เหมือนกันช่วงที่ว่ามันค้าง
อ่า
ตรงไปนู่นไป
ตรงนี้
ใช่
จอดไปนู่นเลยเดี๋ยวค่อยเอาเขา
ใช่ตรงไปนู่นก่อนก็ได้
อืม
ที่จะเอาเขาเลย
อ่ะ
จุดไฟเข้าไม่ได้นี่
ไม่ถอยเข้าเลยก็ได้พี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขวางทางเขา
เออเกะกะ
นั่นแหละ
เอาก็เดี๋ยวเราจะเอาอีกคันหนึ่งไปลองต่อ
แล้วค่อยมาต่อคลิปเอาเอา โอเค
เอาตอนนี้เราก็มาลองคันนี้ละ พาขึ้นไป
เบาะชอบเบาะจังเลย
เบาะเดิมเนาะ
ขอเบาะได้ไหม
เราปรับให้มันลงอีกได้ไหม
ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ครับ
ตรงข้างบอสอ่ะ
นั่นแหละเอาหน้าลงเอาหลังลงเออ
เออเออ
เออคือแล้ว
เฮ้ยเริ่มคล่อง
โอ้
เป็นแล้วเหรอโอ้
แล้ว
ย
โห
สงสัยจะได้คันนี้
เออ
อะไรจับแป๊บเดียวคล่องเลยสงสัยแล้วแหละไอ้ตัวนี้มันน่าจะติดอะไร
เออ
อันนี้มันขึ้นอะไรเนี่ยเวลาเราเบรก
อันนี้มันเสริมอะไรก็ไม่รู้ น้ำมันเก๋น้ำมันเดี๋ยวนั่นรูปน้ำมัน
มันเตือนไงตอนนี้มันข้างจอมันขวางอยู่
ในแอดบู
แอดบูตัดหมดแล้ว
แล้วว่า
เดี๋ยวลดอุณหภูมิลงนะเย็นคันนี่จะเย็น เอาจัดการได้เลยทีนี้
ต้องรัดเข็มขัดก่อนใช่ไหม
เบา
ใช่ครับ
เบาด้วยพี่ จับ
ๆ
ดีๆนะ
เบา
ไปทางไหนไปนี่ไปนู่น
ไปนี่แหละเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไปที่เดิม
ถ้ากี่ลองยาวไปเติมน้ำมัน
ลองสั่นๆก็ได้มั้ง
เอาวิ่งไปเถอะ
เออแต่มันไม่หมดดอกอย่างว่านั่นแหละ
พักไปใต้
วิ่งวิ่งร้องแบบเมื่อกี้เลยยังไงก็ไม่หมดหรอก
เตรียมจะไปพักไปใต้
เอาไป
โอเคทีนี้
ไป
มันไปเกียร์สองใช่ไหม
เกียร์ไหนเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเองมันดอก
ครับ
เอาสมบูรณ์ก่อนไง
ไปทีนี้ เป็น
เป็นไง
คันนี้มันทำไมคันนี้มันออกนิ่มกว่า
ไงทีนี้
โอ้
เดี๋ยวคันนั้นก็นิ่ม
เดี๋ยวคันนี้ก็นิ่มมันอยู่ในมือช่างแล้วไม่ต้องกลัว
มันอยู่กับช่างแล้ว
รถอ่ะ
จะไปจับเกียร์แก
อย่า
นั่นแหละ
ขาหาย
ขาหาย
นี่สมมติว่ารอบมาพันนี่เราแต่ได้แล้วเกียร์สอง
เทรนเนอร์
เออได้
เดี๋ยวเปลี่ยนได้แล้ว
คือแค่กระดิกแค่ลอกกระดิกอ่ะ ก็เหมือนเราออกโลออกไฮออกหนึ่งนั่นแหละ
นิ่มอ่ะ
นิ่มไหม
ฮ่าใจเย็นใจเย็น
แล้วทีนี้รู้ยังว่าทำไมคันนี้มันถึงแพงกว่า
เนี่ยเวลาแต่คันเร่งออกมัน่ไม่กระตุกเหมือนขนาดนี้
แน นะใช่
เดี๋ยวคันนั้นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวทำให้หาย
ไอ้คันนั้นมันทำได้มันทำแป๊บเดียว ทำได้
แต่ทำไม่ดีเวลาเขามาลอง
นี่ถ้าไม่เหยียบ
ยังว่าอะไรแต่ให้ลองดูก่อนอันไหนมันจะดีไม่
เราไม่เหยียบมันก็ไม่ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ดีไง แต่ว่าแต่นั้นรู้แล้วว่ามันมีปัญหานะนั่นแหละ
แล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดทำคันนั้นให้นิ่มใช้เงินเท่าไหร่
นั่นแหละ
30,000 กว่าบาท
นั่นแหละแต่ว่าแกที่ทำให้
แต่เราจะทำให้แต่เราจะทำให้
ทำให้ ไม่ทำไม่ได้
ว้าวใจเย็นๆก็คืออย่ากระแทกคันเร่งอ่ะเห็นไหมมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้
เนี่ยเห็นมันอยู่เฉยๆได้เนี่ย
ต้องยกหน่อยนึง
ยก
ถ้าไม่ยกก็เหยียบไปเลย
ถ้าไม่ยกก็เหยียบอย่างว่าแหละ
หัวน้ำมันหมด
ไม่มืดไม่มืด
ไปไปลองไปลองไป
ฉันดูแล้วไม่มืดหรอก
เนี่ย โอ้
โอ้
ใจเย็นลูกพี่
พี่
<laughs>
ยังไม่ได้ส่งเล่มทำประกันเลยนะ
เออ โอ้
โอ้ต้องแบบนี้ไหมเรา
โอ้ย
มันรอน้อยมันยังยั้งหน่อยนึง
ห้ามเข้าร้านแมปเด็ดขาดเลยนะเสียยี่ห้อ
ไหนลองดูรอบไหนลองดูรอบหน่อย ไหนลูกพี่ลองดูรอบหน่อย
รอบคันอยู่60เนี่ย
ใช่ไหมมันต่างกันไหมต่างไหมต่างจาก
เท่ากันเท่ากัน
ดูข้างหลังดูพี่ที่นี่เอา
อะไร
พี่ดูอะไรข้างหลัง
ดูว่ามันเป็นอะไรไหมดูนั่นดูหน่อยเอา
โอ้สวยงามขนาดข้างหลังยังสวยอ่ะ นี่ขนาดทิชชู่เขาแถมมายังสวยเลยนะ
โอ้โห
ต้องตั้งพวงมาลัยใหม่
นะไม่ใช่ปัญหา
เออเดี๋ยวนี่ ว่าจะตั้งหลายที่เราไม่ได้ตั้งจักที
ตั้งเลยเวลามาลองลูกค้า
อืม
น้ำมันเหลือ
ใช่ใช่
ตี
2 ขีด
ไอ้นั่นมันแอดบูไม่ใช่
แอดบู
แอดบู
น้ำมันไม่มีในเก๋เลย
ขายแล้วหรือไง
อืม
หลายคนยกขายได้อยู่
<laughs>
แต่ล็อกหมดเลยนะบอกไว้ก่อนหลายคนก็ไม่ได้
โอ้
ล็อกหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรกิ้งเดียวเท่านั้นแหละ
แก16แล้ว
นั่นแหละ
ใช่ไหม
กี่กดกี่ไงก็ลองดูเลยที่นี่เพราะว่ามันปลด90แล้วรถอ่ะ
อ่า
ลองกดดูจักหน่อยนึงแต่ว่าอย่ากดมากหลายฉันกลัว
ว้าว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 
เออนั่นแหละ
ว้าวว้าว
นี่ก็เป็นบรรยากาศการลองในรถ
ไปไกลเลยครับรถได้รอบนี้เด้อ
อืม
น้ำมันน้อย
ไปที่เก่าเลยไปที่เก่าเลย
อืม
แต่คอสะพานก็จะโดดแรง
นิ่ม
นี่ไหม
นิ่ม
คันนั้นหัวมันวูบวาบหน่อยนึง
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวโชคเดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้ไม่ยาก อยู่ที่คุยกันยังว่านั่นแหละ
ทำไมคนไม่กระดิกเลยล่ะ คนกระดิกนิดเดียวเอง
นี่ อ่า
ทีนี้ไม่ต้องเหยียบสี่ตีนแล้ว เหยียบแค่ตีนเดียว
<laughs>
ไปต้นไม้วิ่งเร็วเพราะอะไรเหยียบสี่ตีนเนี่ย
โอ้
วิ่งไม่ทันวอลโว่ยังไม่ทันเลย
อืม
นี่ลูกพี่เขาจะรับงานแต่วิ่งแต่ต้นไม้นะ
โกง
อืม
โกงนะ
<laughs> งานอย่างอื่นไม่รับ
เหยียบสี่ตีนน่ะ
สองเจ็ดว่าพลัง
อ่า
สองเจ็ดว่าพลังเนี่ยเหยียบสี่ตีนน่ะ วอลโว่404ตามไม่ทันโอ้ยเงินไหล
ควันนี่ดำปี้เลยนะ
ต้องโทรตามวันโม่นะ
อืม
<laughs>
วิ่งในเขมรน่ะ
อ่า
ไอ้เกมนะ
สองเจ็ดถึงก่อนเนาะ
คนแรงกว่ารถเลย
ลูกก็
นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
โคตรนิ่มเลย
โอ้โอ้ลูกพี่จะเบียดลูกพี่จะเบียด
เดี๋ยว
<laughs>
มาถึงที่เดียวเนี่ย
เออ
ซ้ายซ้ายครับซ้าย
อ๋อคันนี้มีเสียงเตือนเนาะคันนั้นไม่มีเสียงเลย มันดีไงมีเสียงเตือนจะได้รู้
แต่คันขาวเมื่อกี้เราก็มีนะ
ก็ลืมไฟเลี้ยว มีไฟเลี้ยวเสียงต๊อกแตกต๊อกแตกเนี่ยนะ
คันขาวมี
เออแต่คันนั้น
ไปทางเก่าเลยพี่ไม่หมดหรอกอืม
ทางเก่าเลยทางเก่าเลยไปเถอะ โอ้ยหมดก็ไม่ใช่ปัญหาเราอยู่แถวบ้านเราแค่นี้
อืม
ลองรถมันต้องลองให้เต็มที่โอ้โหขนาดบังยังมองอ่ะ
เอาเป็นธรรมดาเลยพี่ลองเด่นธรรมดาเองเลยเนี่ยปั๊บ
ลอง
ดันสองมันจะเปลี่ยนเป็นซิปเลยเห็นไหมนะอ๋อปึ๊บเนี่ย พอเปลี่ยนขนาดนี้ก็ดันเลยเนี่ยปึ๊บเนี่ย
แล้วมันจะนิ่มไหม
เนี่ย
12 เลย
ปึ๊บ
ถ้า
ทีนี้
เราเปลี่ยนเกียร์เดียวก็ได้
วันสองมันจะนิ่ม
ถ้าแตะค่อยมันจะเปลี่ยนเกียร์เดียวถ้าแตะแรงจะเปลี่ยนสองเกียร์
เราจะเปลี่ยนเกียร์เดียวก็ได้
เนี่ยมันบวกหน่อยก็บวกใหญ่นี่นะ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
หัวเกียร์เขายังไม่มีรอยแตะเลยอ่ะ
เออ โอ้ย
<laughs>
ลองซ่อมให้เข้าตีนด้วย
ถ้าขี้ข้านก็คือให้มันเปลี่ยนเองยังว่าเลย
เอา
เรียนแค่รอบจะ
อืม
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน
สูงไง
นั่นแหละครับอืม
คันนี้ก็ สวยงามมาก
เนี่ย
<laughs> เป็นไงลูกพี่ลองรถแล้วไปเอาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
สวยสวยนิ่ม
อ๋อนี่
แรง
แล้วคันขาวเมื่อกี้
เหมือนจะได้เป็นของพี่กันแล้วแหละ
คอสะพานมันแคบอันนี้คอสะพานนี่มันแคบ
อืม
ต้องรอรถมาก่อน
ขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้
<laughs> นี่มันมี slow ขึ้นอยู่
เห็นว่ารถแรงก็จะขึ้นมั่วอะไร
โอ้ยเดี๋ยวให้แท็กซี่มาก่อน
เอา แท็กซี่โอ
เจอรถ้แรงไม่ได้จะชวนขึ้นเลยก่อน
มันออกเกียร์หกเลยนะ
เออมันออก
ใช่มันจะคำนวณเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะ
ตีนต้องนิ่งๆตีนยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะ
คลิปนี้ก็ จบเท่านี้ดีกว่านะครับ